พี่มิลินแต่งเป็นอิกกี้เนาะพี่แจงก็เป็นผัวอิกกี้
ใช่ ผัวอิกี้เป็นวินมอไซค์ท่อรถค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคน ใครดูคลิปที่แล้วนะคะ มาดูคลิปนี้ก็คือต่อกันเลย
คลิปนี้นะคะเราจะแต่งตัวตามธีมสงกรานต์เลย
ใช
นะคะ
่
อยากรู้ไหมว่าเราจะแต่งเป็นอะไร กดไลค์มาก่อนสิคะทุกคน เดี๋ยวพี่มิลินเขาจะไปแต่งตัว พี่แจงก็จะไปแต่งตัว และเราก็จะออกไปเล่นสงกรานต์กัน เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งตัวกันเลยดีกว่า
โอเค
แล้วมาเจอกันในตอนที่แต่งเสร็จแล้วค่ะทุกคน Let's go จ้าแล เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน พี่แจงแต่งเป็นธีมวินมอเตอร์ไซค์เงี้ยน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 
ผัวอิกี้
เป็นหัวอีกี้นั่นเองค่ะทุกคน มาในธีมแบบสีส้มๆแบบนี้นะคะทุกคน นี่ข้างหลังเป็น
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย
ใครที่แบบแซดบ่อยนะคะ เอาชุดแบบนี้ไปใส่ได้นี่
อ่ะ ขอสักท่อนหนึ่งอ่ะเต้นเลย 1 2 3
ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy นี่ แต่วันนี้เราแบบรูดซิปนะ จริงๆถ้าไม่รูดซิปก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่ง
อ่ะ
ก็จะเป็น feel นี้ นี่
ประมาณนี้
โอเค ของพี่แจงก็คือประมาณนี้ค่ะทุกคนถามว่ามัน peak ไหมมันก็ไม่ได้ peak เท่าไหร่หรอก ความ peak เนี่ยมันอยู่หลังกล้องค่ะทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพี่มิลินกันเลยดีกว่าไป
โอเค ชาดา
โอ้ ลุคอีกี้ของจริงค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคน เหมือนเก็บกดค่ะ ตอนเด็กๆ ใครดูคลิปที่แล้วนะ มิลินไม่ค่อยมีเลยที่เป็นแบบว่าแซฟสก๊อยอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
โอ้โห แล้วดู big eye ของเขาป๊าดใหญ่เวอร์นะคะทุกคน เหมือนแบบมนุษย์ต่างดาวอยู่นะตัว
ใช่เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลย เพราะว่าเป็นคนตาโตอยู่แล้ว แล้วใส่ big eye เข้าไปก็คือโตไปอีกค่ะทุกคน แล้วดูความกรีดตาของเขา
นี่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็อะไรติดอะไร
ไหน นี่ไง
ติดกิฟต์นะจ๊ะ
ใช่
อีกี้ก็คือจะต้องแต่งตัวแบบสดใสสดใสหน่อย
ใช่แซบๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่แล้วก็ใส่สายเดี่ยวแบบนี้ อ่ะ ชุดนะ มีกำลงกำไลแล้วดูชุดข้างใน นี่ต้องมีสายอะไรแบบนี้นะจ๊ะเธอ
ใช่แล้วค่ะ
สมัยก่อนอะเนาะ
เสื้อสองชั้นใส่ทำไม
ว่ะ
กางเกงยีนต้องเป็นแบบว่าสั้นเสมอหูนะคะ แต่ไม่มีเนาะ
แล้วที่ขาดไม่ได้คืออะไร
ท่อรถ
แกต้องมีรอยท่อนะคะอันนี้ทำขึ้นมานะคะ
ใช่ อันนี้ทำขึ้นมาแล้วต้องมีข้อเท้าค่ะคุณ
เฮ้ย
และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งบีบีครีมเราต้องจัดเต็มค่ะ นี่
น
ต้องทาไว้ค่ะให้รู้
ี่ ท้ายมันขาวพอกไปเลยนะทุกคน
ทาแค่นี้ก็พอให้มันรู้ว่าเอ้ยฉันทาบีบีมานะอะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอติดรถไหมตอนเด็กๆ
เอ อจะติดเบาะนะ โอเคประมาณนี้ค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนสองคนนะคะก็แต่งตัวเป็นธีมสงกรานต์แบบนี้นะคะทุกคนพี่มิลินแต่งเป็นอิกกี้เนาะพี่แจงก็เป็นผัวอิกกี้
ใช่ ผัวอิกี้เป็นวินมอไซค์ท่อรถค่ะ
โดนท่อรถของแฟนตัวเอง
ใช่
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะอุ้ยมันต้องมีหวีด้วย
แน่นอนอยู่แล้ว
เอ้ยเข้าธีมแล้วเนี่ยเธอ
หวีผมก่อนผัวค่ะ
ได้จัดทรงให้ผัวหน่อยอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจะแต่งเป็นธีมอะไร
ใช่แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะทุกคน Let's go โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่แจงก็อยู่ในงานแล้วนะคะทุกคนก็คือร้าน EQ หมูกระทะนะคะเรามากินเลี้ยงกันที่นี่แล้วก็นี่เลยข้างหลังกำลังถ่ายรูปกันอยู่เลยค่ะทุกคนนี่มาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แต่ละคนกันเลยนะคะว่าวันนี้เขาแต่งเป็นอะไรกันนะคะมาจ้าเอ สาวๆวัยรุ่น Y2K นี่จำสองคนนี้ได้หรือเปล่า
ไม่น่าได้
พี่ชีพี่รถเมย์นั่นเองนี่พี่ชีแต่งเป็นอะไรคะ
สก๊อยคงหลัง
สก๊อยอ๋ออุ้ย
ได้นะ
และอันนี้คืออะไรอะคะเนี่ย
ลอยท่อ
รอยท่ออะไรไปอยู่บนคอแล้วพี่รถเมย์อะพี่รถเมย์แต่งเป็นอะไร
อันนี้เป็นลูกเทวดา
เป็นลูกเทวดายังไงอ๋อมันต้องแบบนั่งอย่างนี้ใช่ไหม
นี่เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านหมูกระทะ วันนี้ก็เจ้า
ต้องอย่างนี้
ได้ตัวตึงของงานนะคะวันนี้แต่งเป็นอะไรคะเนี่ย
มัธยม
เอามัธย
มัธยมนักเรียนไม่เคยจบ
ม
ค่ะวิตกค่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนเรามาร้านหมูกระทะทั้งทีแล้วเดี๋ยวให้เขาฝากร้านนิดนึงแล้วกันอะ
ฝากด้วยนะคะร้านหมูกระทะ EQ พัฒนาการ 25 ค่ะ
อ่า
ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เปิดกี่โมงคะ 4 โมงเย็นถึงตี 3ค่ะ
โอ้โหปิดดึกนี่คือเจ้าของร้านเมาอยู่ นี่ทุกคนเรามาสัมภาษณ์ตัวแม่ดีกว่า
1 2 3
นี่ วันนี้ทำไมถึงใส่ชุดนักเรียนมา
เดี๋ยวเพื่อนเหงา มีคนนึงอยากให้แต่งเป็นเพื่อน
คนไหนอยากให้แต่งเป็นเพื่อน
เอ้ย
เอาเพื่อนไม่อยู่
มันจะมีแปลกๆเอออยากแต่งตัวแปลก
พี่เมย์หน้ามาหน้ามาใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่า
ๆใช่ มีคนหน้ามา
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวเพื่อน
คือแฟนคลั บอกว่าอยากเห็นพี่อุ๋ยเต้น
จริงเหรอ
ใช่
แกบอกหรือแฟนคลับบอก
แฟนคลับบอกเนี่ยแฟนคลับคอมเมนต์อยู่
จริงเหรอ
ใช่
ใช่เอาเลยเหรอ
ขอเต้นสัก step หนึ่งได้ไหม
เพลงไม่ได้หรอเพลงมันเลย
โอ้ยเพลงไม่ได้ด้วย เต้นได้ป่ะเดี๋ยวแบบไปใส่เพลงมันๆได้นักเรียนยุค 2023
อ่ะเต้นเป็นเพื่อนพี่อุ๋ยด้วย
เฮ้ยใส่เพลงนะ พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยบอกให้เขาพอเขาก็เต้น
เอาลงไม่ได้แล้วเว้ย
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวพี่แจงไปเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูต่อเลยแล้วกันนะ
โอเค
เฮ้ยไทยอีกหน่อยขายอะไรขายอะไรขายอะไร
ไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ขายเลยชูคลีนนะคะทุกคนชูคลีน สั่งได้นะคะสั่งได้เลยนะคะเข้าไปในเพจชูคลีนแล้วก็สามารถสั่งได้เลยนะคะอันนี้เป็นช่วงแบบขายของนะคะทุกคน อะไรกันครับเนี่ยทำงานก็ขายของอะไรครับเนี่ย เป็นไงหนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลยใช่ไหมเมื่อกี้ทำอะไร
ซักรองเท้าโดยไม่ต้องใช้แรง
เฮ้ยเขาใช้อะไร
เขาใช้ชูคลีน
เฮ้ย
ใช่ชูคลีนไม่ต้องใช้แรงค่ะ ไม่ต้องเลย
แค่เขย่าใช่ไหม
ใช่
อาชูคลีนฝากด้วยนะคะของพี่ชีสพี่รถเมย์เขานะคะทุกคนนะคะใครที่แบบอยากทำความสะอาดรองเท้านะคะก็เข้าไปสั่งได้
ใช่แต่ว่าไม่ต้องเขย่าขนาดนี้นะคะคอนเทนต์ค่ะ
โอเคทุกคน ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนแล้วกัน
ใช่แล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย
กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีกนะขอให้ถึง100,000 วิวล้านวิวนะคะลูกค้าลูกค้าขายชูคลีน
นะคะโอเควันนี้ต้องไปแล้วนะคะทุกคนบาย ว่าอิกี้มันเป็นสก๊อยนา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